กินข้าวครับ หลังจากก็จุดพลุเสร็จแม่เอามานอนข้างนอก อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับผสมอาหารเปียกให้นะลูกอาหารเม็ดนะ อร่อยไหมครับลูก อร่อยอ่ะลูกอร่อยอ่ะครับ เดี๋ยวกินยานะลูกนะ แม่แกงต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ ใจดีท่านนี้นะคะที่เมตตาช่วยค่ายาของน้อง โชกุนนะคะแม่แกงขอบพระคุณท่านมากๆนะคะค่ายาของน้องโชกุนเนี่ยจะอยู่ที่ 2,550 บาทนะคะเนาะขอบพระคุณท่านมากๆนะคะที่เมตตาช่วยค่ายาให้กับน้องโชกุนนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆปีใหม่นี้ขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลยเมตตาตลอดเลยขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ อร่อยใหญ่เลยนะลูกนะ เดี๋ยวกินจะได้กินยานะลูกนะ เสร็จแล้วได้กินยา กินได้อย่างนี้แม่ก็ดีใจแล้วลูก แต่ก็ยังมีไออยู่นะยังมีไออยู่แล้วก็เดี๋ยวลองกินยาวันนี้อีกทีนึงก่อน ว่ายังไงเนาะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวให้กินยา แม่เตรียมยาให้โชกุนครับ คุณมาหม่ำยานะลูกนะ หม่ำยานะครับลูก แม่จะป้อนได้ไหมเนี่ย ละครึ่งเม็ด1 เม็ด โชกุนหม่ำยาครับลูก โชกุนครับ หม่ำยาครับลูก ยาของโชกุนครับ หม่ำยาครับลูกหม่ำข้าวแล้วหม่ำยาครับลูกโอ้ยแม่จะป้อนยังไงเนี่ย สงสารลูกจังเลย ป้อนก็ไม่จะเป็นหันมาลูกมา หันมานะครับลูกโอ้คนเก่งของแม่เอาหม่ำยานะครับลูก หม่ำยานะครับ ลงยังลูกมันลงยังมันลงกึกยัง เก่งจังเลยลูก เก่งมากครับลูกเก่งมากครับ1 เม็ดไปแล้วนะครับ เก่งมากๆครับลูก เก่งมากๆครับผ่อนคลายอีกนิดนึงนะ ผ่อนคลายนิดนึงนะลูกนะ คืนลงไปแล้วใช่ไหมลูกลงไปยังลูก เดี๋ยวออกมาแล้วลูกนะ น้ำลายออกมาเหรอลูก เก่งมากเก่งมากครับลูกเก่งมากครับ ผ่อนคลายก่อนเดี๋ยวอีกนะลูกนะแป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งแป๊บนึงนะ เช็ดปากนะลูกเช็ดปากนะลูกให้ไหนอะลูกโอ้ น้ำลายใหญ่อะลูก คนเก่งของแม่ อีกเม็ดนะลูกอีกเม็ดนะ นี่อีกเม็ดอีกเม็ด อีกเม็ดนะครับลูก โอ้โหเก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยครับ คนเก่งของแม่ครับเก่งมากเลยลูก คืนอึกยังลูกคืนอึกยัง คืนอึกยังครับลูก คนเก่งของแม่ โชกุนหม่ำข้าวครับ โชกุนหม่ำข้าวอีกรอบครับผม โชกุนยังหายใจทางปากอยู่นะคะเพราะว่าโชกุนเหมือนแน่นจมูกเนาะ กินยาได้แล้วรอกินยารอบเย็นแต่ไอน้อยลงนะ ไอน้อยลงแต่ยังมีจามอยู่บ้างแต่ว่าก็หายใจทางปากอยู่เนาะเหมือนแน่นจมูกข้างในเนาะ ลูกนะคนเก่งของแม่นะครับลูกแม่ไม่อยากจับเขาให้เขากินก่อน ไม่อยากลูบหัวเขาถ้าลูบหัวแล้วเขาจะไม่กิน เขากินให้อิ่มก่อนนะ กินเยอะๆนะลูกนะ แม่รักหนูนะครับจากเด็กที่ซนๆนะลูกเนาะ เด็กที่ซนๆเงียบเลยอยู่แต่ในบ้านแม่ให้ไม่อยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในบ้าน อยู่ตรงนี้นะมีทั้งอาหารเม็ดมีทั้งน้ำมีอะไรพร้อม ห้องน้ำก็มีพร้อม นอนเล่นอยู่นี่นะปอนเดินเล่น ปอน ปอนครับ ทำอะไรลูก เดินทำอะไรอะลูก เอ๊ะเดินเล่นนะลูก กิ้งดีกว่ากิ้งดีกว่า กิ้งดีกว่า ดูที่โชกุนจะกินข้าวหมดชามไหมนะ โชกุนจะกินข้าวหมดชามไหมนะ ดูมันกินดูเขาดูเขา เล่นอะไรลูกปอน ปอนครับ กินข้าวหมดชามนี้ก็เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยนะคนเก่งของแม่แล้วเขาก็มากินน้ำเองนะคะเขาก็มากินน้ำเนาะ แม่เอาน้ำให้น้องกินตรงนี้นะ หายไวนะลูกนะทุกคนเป็นห่วงหนูนะครับลูก เดี๋ยวรอป้อนยาเย็นอีกรอบนึง ครับ ครับผม ครับลูกจะเอาอะไรลูก คนเก่งของแม่ FC เห็นกินได้แบบนี้ก็ดีใจแล้วเนาะ อาหารแมวป่วยนะอันนี้ เขาชอบกินไม่เอาอันอื่นให้มาให้ไม่ยอมกินพอไม่เอานี่มาแล้วกิน ชามเบ้อเร่อเลยกินหมดเลยเหรอลูกเก่งมาก ปอน เขาเล่นของเขาอยู่คนเดียว หน้าบ้านแม่ แม่นี่ไว้รอไอใส่ตะข่ายไว้ จะหมดแล้วจะหมดแล้วครับ ทุกคนเห็นก็ดีใจเนาะโอ้ยนั่นก็กิ้งอยู่คนเดียว ดูเขาดูเขาแอบดูเขา แอบดูเขาเล่นแอบดูเขาเล่นคนเดียวแอบดู เขาเล่นคนเดียว โอ้หมดเลย ดูสิลูกเก่งมากครับ คนเก่งของแม่เก่งมากครับลูก คนเก่งของแม่ เก่งมากๆครับลูก กินอาหารแมวป่วย อาหารอันอื่นเขาไม่ยอมกิน เขากินแต่อาหารแมวป่วยอย่างเดียว เก่งมากๆครับลูกคนเก่งของแม่ครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณอาหารของคุณเอกสิทธิ์นะครับผมแล้วก็ขอบคุณค่ารักษาพยาบาลของผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้มากๆเลยนะครับ 2,550 บาทขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ท่านเมตตานะครับผม ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ หมดเลยครับ เก่งมาก เอาให้หมดโอ้จะเอาให้หมดก็จะเอาให้หมดเอาให้เกลี้ยง จะเอาให้เกลี้ยงเราลุ้นกันลุ้นกันจะเกลี้ยงไหม ลุ้นกันจะหมดไหมลุ้นกันลุ้นกัน ชามใหญ่เลยนะไม่ใช่น้อยนะเนี่ย ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นกัน หมดจนได้เลยลูก ดีใจจังเลยลูกแม่กินข้าวได้อะลูก แต่แม่ก็เอาแรกๆเขาไม่กินนะแม่เอาอาหารอะใส่มือแม่แล้วก็แตะที่ปากเขาให้ได้รู้รสก่อน ให้เขารู้รสก่อนแล้วเขาถึงมากินตอนแรกเขาไม่ยอมกินเลย พอแม่เอาอาหารแตะใส่ปากรู้รสปุ๊บแล้วเขาก็ กิน ใครอยู่ข้างนอก เกลี้ยงเลย เดี๋ยวค่อยเอามาให้กินใหม่อีกรอบเนาะ เดี๋ยวค่อยมากินใหม่อีกรอบนะลูกนะ เกลี้ยงเลยครับลูกเก่งมาก เก่งมากครับลูกโอ้โหสุดยอดตบมือเลยตบมือให้หนูเลยครับลูก เก่งมากอย่างนี้ต้องหายไวๆนะลูกนะ แม่ให้มานอนบนโต๊ะทำงานแม่นะนี่นอนอยู่กับพี่โชค นอนอยู่กับพี่โชคพี่โชคอยู่ในหลังนู่น นะอยู่นี่นะลูกนะคนเก่งของแม่นะครับลูก กินน้ำ เอาน้ำไหมลูก กินน้ำ กินข้าวกินน้ำได้ทุกคนก็ดีใจเนาะดู กินน้ำเก่งเก่งมากครับลูกแม่ นี่ก็ <laughs> แต่ละคน โอ้ย แอบดูแม่ว่าแม่ทำอะไร <laughs> ฝั่งนู้นฝั่งนู้นห้องนู้น ไปไหนลูกไปไหนลูกไปไหนลูกเดินไกลแม่ จะดูเพื่อนน่ะลูกโอ้จะดูเพื่อนเพื่อนเล่นรายการ เพื่อนเล่นอะไรกันครับจะดูเพื่อนเหรอลูก ไปที่นอนหนูนะครับลูกไปพี่โชคหือละ ไป อุ้ยใส่เสื้อนะลูกนะ ขึ้นที่นอนตัวเอง นอนซะ